รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
มือถือของคุณอาจจะไม่ปลอดภัยให้รีบเช็คด่วนค่ะ จากกรณีที่มิจฉาชีพหลอกให้กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ได้อยู่ใน App Store หรือว่า Play Store ทำให้ถูกติดตั้งแอปพลิเคชัน Remote Access ลงบนมือถือของเราได้นะคะซึ่งส่งผลให้มิจฉาชีพนั้นสามารถควบคุมโทรศัพท์ แล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ก็ได้แนะนำนะคะว่าหากโทรศัพท์ของเราถูกรีโมทควบคุมระยะไกล ให้รีบทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะคือ 1 หากยังสามารถสัมผัสหน้าจอได้ ให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยปิด Wi-Fi ปิด cellular ปิดบลูทูธแล้วก็เปิด Airplane Mode ค่ะ จากนั้นให้ลบแอปพลิเคชันแปลกปลอมออกจากเครื่องทันทีนะคะ หากไม่สามารถทำตามขั้นตอนต่างๆ ได้ก็ให้ปิด Wi-Fi Router แล้วก็ถอดปลั๊กค่ะ จากนั้นก็ให้ถอดซิมออกจากเครื่องทันทีเช่นกันค่ะ วิธีการป้องกันเบื้องต้น ห้ามกดลิงก์หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ได้อยู่ใน App Store หรือว่า Play Store นะคะ ทั้งนี้หากพบมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ AOC หรือโทร 1441 เพื่อทำการอายัดบัญชีคนร้าย และดำเนินคดีตามกฎหมายกับมิจฉาชีพต่อไปค่ะ